มาพรุ่งนี้อีกแล้ว
いい。
เริ่มสักทีเถอะ นางหิวแล้วนั่นน่ะ สวัสดีครับผมออฟจากช่องฮิวทันมานะครับผม เนื่องในเวลานี้นะครับ เหลืออีกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับผมที่ตู้ Furina จะอยู่นะครับผม วันนี้ผมจะมาขายความเก่งของ Furina ว่าตัวน้องดีขนาดไหน ผมจะขายตั้งแต่ ซี ศูนย์ ไปจนถึง ซี สอง เลย วงเล็บว่าประจำตัวนะ <laughs> stat Furina ของผมนะครับผมเลือดอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน นะฮะ แล้วก็ cri rate อยู่ที่ แปดสิบ cri dam อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะครับผม อี อาร์ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะฮะ อาวุธเป็นประจำตัว อาร์ หนึ่ง นะ แล้วก็ Artifact เป็นเซตสี่ Golden Tube นะครับผม อ่า นาฬิกาเป็น อี อาร์ ถ้วยเป็น เอช พี หมวกเป็น cri rate นะครับผม อันนี้เป็นการ balance stat ที่ง่ายที่สุดแล้วสำหรับสำหรับผมนะ เดี๋ยวจะมี test ให้จนถึง C C สอง เลย โอเค ส่วนพรสวรรค์ผมเอาไว้ที่ หนึ่งแปดแปด นะครับผม
お披露目だ。歌え、僕の名のも。
雨描きがたし歌よに。ふっ雲が借りなく。
海のちぎりよ。はっはっふっ失策だ。はっへいほっせいほっへいやっはっほっ。光り輝くがいい。
歌よにはっそれふっもみちがうちらま。
深海の加護。はっほっほっはっせいふっへいはっせいほっ。
ご助力を。お披露目だ。歌え、僕の名のもとに。
雨描きがたし。風よ、はっ、雲が借りな。
海のちぎりよ。せいはっやっふっへいはっふっせい。うわうわ。
โอเค ผมขออธิบายเรื่อง skill ของน้องแล้วก็เรื่องของ C ก่อนเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือ skill ของน้องนั้นมาจาก skill E ที่เราใช้กันก็จะคือคิด damage ตาม เอช พี แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นอีกโหมดหนึ่งปุ๊บ จะเป็นการ heal ซึ่งไออันเนี้ยขอขอพูดก่อนเลยว่า ไอไอเยอะๆเนี่ย มันคือการรีด damage แต่ละครั้งจาก เอช พี นะ แต่ทุกครั้งที่ลูกน้องเอ่อเลขาของ Furina ทำการรีด damage ก็จะมีการกินค่าพลังชีวิตหรือกินเลือดของเพื่อนๆในทีม เข้าไปด้วยนั่นเอง ส่วน ulti ก็คือ อ่ะ คือมันจะเป็นการ buff อยู่แล้ว แล้วก็สร้างความเสียหายรอบแรก ส่วนไออัตราส่วน Fanfare เนี่ย อ่ะเนี่ยคือหัวข้อหลักของ ulti เลย Fanfare นี่คือจะช่วย buff โบนัสความเสียหายให้กับตัวละครในทีม ซึ่งตรงนี้ Furina ได้รับด้วยนะ โดยที่ Fanfare สูงสุดอ่ะ คือสามร้อยอ่ะ มาคุยกันที่กลุ่มดาวหนึ่งเลย มา เมื่อปล่อย Let the people re เอ่อ people rejoice แล้ว Furina จะได้รับ Fanfare หนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยทันที และนอกนั้น เพิ่มขีดจำกัดสูงสุดของ Fanfare เพิ่มขึ้นอีกร้อยหน่วย ซึ่งก็คือจากสามร้อยเมื่อกี้เป็นสี่ร้อย อ่ะ ซี หนึ่ง จะช่วยให้ เก็บ Fanfare เหมือนคล้ายๆเดิมแต่จะเร็วขึ้นมานิดนึง ก็คือ ได้ Fanfare เร็วขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย แล้วก็ขีดจำกัดการเก็บเก็บได้มากขึ้น อันเนี้ยถือว่าเป็น C ที่ผม เฉยๆนะ ไม่ได้แนะนำมาก ส่วน C ที่แนะนำมากจริงๆคือ C นี้ ซี สอง เมื่อช่วงระหว่างที่อยู่ใน ulti ของ Furina ค่า Fanfare ที่ Furina ได้รับนั้น จะเพิ่มขึ้น สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ทุกๆหนึ่งหน่วย ค่า Fanfare ที่เกิน จะเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของ Furina ก็คือเพิ่มเลือดของ Furina ขึ้นมา ซึ่งไอ ไอจุดเนี้ย มันทำให้เก็บค่า Fanfare ได้เร็วขึ้น แล้วมันไปเพิ่ม เลือดด้วย จาก Fanfare ที่เกินออกมา ก็อย่างที่ผมได้บอกไปก็คือ Furina คิด damage จาก เอช พี ซึ่ง damage ก็จะทวีคูณความแรงขึ้นมาอีก นั่นเลยทำให้ถ้าหากว่า คุณมี C คุณมี ซี หนึ่ง ผมแนะนำจะให้ไปเปิดถึง ซี สอง เลย ถ้าทำได้ แต่ ซี ศูนย์ ผมถือว่าโอเค ผมแนะนำว่าตัวนี้มีดีคุ้มครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการ test ตั้งแต่ ซี ศูนย์ จนถึง ซี สอง ของ Furina นะครับผม ประจำตัวด้วย จริงๆก็อยากทำสายฟรีให้อยู่นะ ก็คือท่อแป๊บ แต่ว่า นั่นแหละ ท่อแป๊บก็จริงๆก็เสร็จแล้ว แต่ของมันยังไม่สุดสักที อ่า ถ้าใครอยาก เห็น สายฟรี คอมเมนต์มา แต่ ซี สอง นะ <laughs> เดี๋ยวผมพยายามหา ไอ ดี ที่เป็น ซี ศูนย์ สำหรับสายฟรีมาให้นะ เดี๋ยวมาลอง test ให้นะให้ดูว่า เออไปกับทีมไหนได้บ้างอะไรได้บ้าง โอเค อ่ะ ก็ตัวเลขของ damage high high damage ที่ทำได้สูงสุดจะอยู่ด้านซ้ายมือนะ ผมสรุปเอาไว้ให้แล้ว โอเค ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย สวัสดีครับ
つまんないな。何か面